สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการ์ตูนเก่าทุกท่านวันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่ดัดแปลงมาจากผลงานของอาจารย์ฮิโรฮิโกะอารากิในเรื่องที่มีชื่อว่าอะมนุษย์บาโอผลงานก่อนที่อาจารย์จะมาเขียนการ์ตูนเรื่องโจโจล่าข้ามศตวตรรษที่ไม่ได้มีกลิ่นอายเดียวกันเลยแต่บางคนก็อาจจะบอกว่ามันก็ยังจะพอมีความเชื่อมโยงกันอยู่ก็ได้ แล้วคุณผู้ชมจะมองว่าอย่างไรก็ขอเชิญไปรับชมกันได้เลยครับเปิดเรื่องมาที่ขบวนรถไฟขององค์กรก่อการร้ายองค์กรหนึ่งที่มีชื่อว่าเดรสองค์กรนี้ได้รวบรวมมนุษย์ที่มีพลังพิเศษเพื่อเอามาใช้งานให้ทำเรื่องชั่วๆให้กับพวกมันซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเด็กผู้หญิงที่มีชื่อว่าซูมิเระคนนี้เธอไม่อยากจะทำงานให้กับพวกมันเธอก็เลยพยายามจะหนีแล้วเด็กน้อยคนนี้มีความสามารถพิเศษอะไรซุมิเระมีพลังจิต สามารถยังรู้อนาคตและเคลื่อนย้ายวัตถุได้ซุมีเรได้เปิดกรงสุนัขด้วยพลังจิตเพื่อขวางคนขององค์กรที่กำลังตามล่าเธอ จนเมื่อได้จังหวะเธอก็ได้หนีเข้าไปซ่อนตัวในห้องที่หัวของของบวนรถไฟ<ช><อ><ช><อ>แต่ก็กลับกลายเป็นว่ามีคนขององค์กรมากมายทำงานอยู่ในห้องนั้น<ช><อ>นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องขององค์กรดร์คาซุมิโนเมะ เนื่องจากชื่อของเขามันยาวมากผมเลยจะขอเรียกเขาว่าด็อกเตอร์ซิกแพคตายไม่ได้หมายถึงซิกแพคตรงหน้าท้องแต่หมายถึงซิกแพคตรงหน้าผากยับย่นได้ใจมากและด็อกเตอร์คนนี้ก็ได้เตรียมที่จะนํามนุษย์ที่มีความสามารถพิเศษอีกคนไปส่งมอบให้กับองค์กรมนุษย์คนนี้เป็นมนุษย์ทดลองที่ถูกดัดแปลงให้เป็นอาวุธชีวภาพที่มีรหัสว่าบาโอและเนื่องจากซูมิเรเข้ามาวุ่นวายบิดวาวน้ำในห้องนี้บาโอก็เลยหลุดออกมาจากที่คุมขัง และในระหว่างที่ทุกคนกําลังลนลานกันอยู่ซูมิเรก็ได้อาศัยจังหวะนี้หนีออกมาเธอตัดตอนขบวนรถไฟทิ้งจนสามารถหนีพ้นเงื้อมือขององค์กรมาได้ทางด้านบาโอเมื่อเขาหลุดออกมาเขาก็จัดการเชื่อดไกให้ลิงดูจัดการกับรูปก,กระจอกขององค์กรไปนหนึ่งคนจนไม่มีใครกล้ามายุ่งด้วย แต่ดรซิกแพกที่หน้าผากก็ได้บอกว่าทุกคนอาจจะคิดว่าบาโอโหดแล้วแต่จริงๆแล้วตอนนี้ความสามารถของบาโอยังอยู่ในระดับของเด็กทารกเท่านั้นให้ทุกคนรีบจาัดก,การกับมันซะก่อนที่บาโอจะแข็งแกร่งกว่านี้ก่อนที่จะกลายเป็นเด็กอนุบาลทุกคนก็เลยระดมยิงปืนใส่บาโอบาโอก็เลยกระโดดหนีไปเกาะสายไฟแต่เหมือนว่าจะเป็นการหนีลูกเสือปะโคตรพ่อจอระเคเพราะบาโอถูกช็อตจนร้องเสียงหลง ด็อเตรซิกแพคก็เลยคิดว่าบาโอคงตายแล้วแต่จริงๆแล้วเขายังไม่ตายแล้วก็ได้ถูกซุมิเรช่วยเอาไว้แถมเธอยังซื้อเสื้อผ้าและหาอาหารให้กินอีกด้วยสายเปซึ่งเหมือนว่าตัวจริงของบาโอจะเป็นชายหนุ่มที่มีชื่อว่าอิคุโรและเหมือนว่าตัวเขาจะสูญเสียความทรงจำส่วนทางด้านซูมิเระตัวเธอนั้นเป็นเด็กกัพร้าทั้งคู่ก็เลยไม่มีที่ไปทั้งสองคนก็เลยมานั่งชิลกันอยู่ที่ป้ายรถเมล ดูไรจุดหมายดีและในระหว่างที่สุมิเระกำลังวาดรูปเล่นอยู่เธอก็ได้เห็นนิมิตว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับอิคุโร่พูดยังไม่ทันขาดคำก็ได้มีชายแว่นดำปริศนาเอามีดมาแทงเขา <c oughs> จากนั้นอิคุโร่ที่บาดเจ็บหนักก็ได้ลากสังขารของตัวเองเดินออกมาจากป้ายรถเมย์อย่างช้าๆแล้วก็ข้ามถนนไปขอยืมมอเตอร์ไซค์ของพวกวัยรุ่นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามและถึงแม้พวกวัยรุ่นจะรู้สึกว่าดูทรงแล้วคงไม่ได้ขืนแน่ๆแต่พวกเขาก็ยอมให้ไปเพราะพวกเขาบ้านรวยหรือไม่ก็กลัวตายจากนั้นอิคุโร่ก็รีบบึ้งมอเตอร์ไซค์หนีไปตั้งหลักจนชายแว่นดำปริศนาถึงกับเสงี่ยมที่เดืุดรอดไปได้จริงๆถ้าตามไปตั้งแต่แรกก็ทันอยู่นะ ไม่รู้จะยืนเทื่อเป็นสากกระเบือเองทําไมยืนดูโคตรนานซึ่งชายแว่นดําปริศนาก็คือนักฆ่าขององค์กรเรสที่มีรหัสว่าหมายเลข22หมายเลข22ได้สะกดรอยตามบาโอในระยะประชิดแบบที่ว่าถ้าเป็นในหนังเรื่องอื่นคนที่โดนสะกดรอยคงรู้ตัวไปแล้วจนผมสงสัยว่ามันเป็นนักฆ่ามือดีจริงๆหรือเปล่าเนี่ยส่วนทางด้านดรหัวยนต์เขาก็มีอีเวนท์ที่ต้องเปิดตัวบาโอให้ผู้บริหารระดับสูงขององค์กรดู แต่เนื่องจากบาโอหนีไปได้เขาก็เลยต้องเอาตัวทดลองมาให้ผู้บริหารดูแทนซึ่งตัวทดลองมันก็เป็นแค่สุนัขตัวหนึ่งโดยปกติแล้วตัวทดลองของวิทยาการอะไรก็ตามก่อนที่จะนํามาใช้กับมนุษย์มันมกักจะเป็นลิงแล้วประเด็นของผมคืออะไรจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกครับแค่เอาสุนัขมาทดลองก่อนคนมันแปลกดีเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นเราก็กลับมาที่เรื่องของเรากันต่อจากนั้นด็อกเตอร์หัวแหนมัดปายน ก็ได้ปล่อยเสือเข้ามาในห้องทดลองเพื่อทดสอบพลังต่อสู้ของสุนัขบาโอ mm hmm. ซึ่งต่อให้เป็นเสือที่ดูร้ายแค่ไหนอ้าวทำไมโดนตบคว่ำแบบนั้นล่ะ สุนักบาโอจอดง่ายๆแบบนี้แม้แต่พวกผู้บริหารก็งงเหมือนกันแต่ดตรหัวพุงสามชั้นก็ได้บอกว่าของจริงมันต่อจากนี้ตังหา่าจากนั้นสุนักบาโอก็ได้แปลงร่างแล้วก็กระโดดเข้าไปขยํำเอาคืนเสือโคร่งตัวใหญ่ตบมันคว่ำได้อย่างง่ายดาย จากนั้นดรหัวนอนผีเสื้อก็ได้สาธิตวิธีการทำลายบาโอว่าจุดอ่อนของมันคือมันสมองและในระหว่างที่รอมันฟื้นตัวก็ให้เผามันทิ้งซะด้วยวิธีการนี้ก็จะสามารถทำลายอาวุธมหาปลายบาโอได้และในหัวสมองของบาโอก็จะมีนอนประสิทอาศัยอยู่ แล้วก็ด้วยคุณสมบัติพิเศษของหนอนประสิตนี้เองที่ทำให้เจ้าของร่างกลายเป็นบาโอได้ตัดมาทางด้านอิโคุโร่กับซูมิเระมอเตอร์ไซค์ของทั้งคู่น้ำมันหมดระหว่างทางทั้งคู่ก็เลยเข้ามาหลบฝนและแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มเอสโซแต่พวกเขาก็ไม่ได้เติมน้ำมันเพราะหมายเลขยี่ที่ผมดูถูกฝีมือการสกรอยของมันในตอนแรกได้แอบล่วงหน้ามาที่ปั๊มนี้แล้วดักซุ่มโจมตีอิโคุโร No, ah. อิคุโร่ถูกมีดปักจนบิดดามจากนั้นหมายเลข2 2ก็ได้ราดน้ำมันใส่แล้วก็เตรียมที่จะจุดไฟเผาแต่แล้วน้อนประสิธิ์ในสมองของอิคุโร่ก็ได้ทำงานร่างกายของเขาได้คายของแสลงออกมาจากนั้นอิคุโร่ก็ได้กลายร่างเป็นบาโอ บ้าโอบีบมือหมายเลขที่บสอจนละลาย จากนั้นก็ได้กระโดดตามไปเล่นงานหมายเลข22ที่กำลังจะหนีด้วยการใช้ฟ้ามือกรดละลายใบหน้าของมัน หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอิคุโลกลับจําอะไรไม่ได้เลยเขาไม่รู้ด้วยซ้ําว่าทําไมปั๊มน้ํามันถึงไฟไหมเขารู้แต่ว่าคนขององค์กรกําลังตามล่าพวกเขาอยู่ทั้งคู่ก็เลยหนีไปซ่อนตัวในตึกร้างทางด้านองค์กรเดรสยังไงพวกมันก็ต้องเอาตัวบาโอกลับคืนมาให้ได้ดรหัวขนมปังโลกก็เลยได้สั่งให้พันเอกดอลชายที่ยิงปืนแม่นมากอารมณ์ประมาณเด,ดชช็อต ไปตามล่าตัวบาโอกลับคืนมาโดยเขาได้เบาะแสที่อยู่ของอิคุโลมาจากวาลเกนนักรบอินเดียนแดงที่มีความสามารถในการระบุตำแหน่งเหมือน GPS แล้วก็ยังมีความสามารถเหมือนการต้มน้ำร้อนที่สามารถอุ่นกาแฟได้ด้วยมือเปล่าอีกด้วยอุ่นจนเดือดแถมยังทำล้นอีกต่างหากตัดมาทางด้านอิคุโลเขาได้ฝันร้ายถึงตอนที่เขาสูญเสียครอบครัวไปแต่งตัวคุณหนูมาก รวมไปถึงเหตุการณ์ตอนที่เขาถูกจับเอาไปทดลองอีกด้วยจากนั้นเขาก็ได้ตกใจตื่นขึ้นมาพอดีกับที่ซูมิเรได้เห็นภาพนิมิตว่าจะมีเหตุการณ์นองเลือดเกิดขึ้นเร็วๆนี้ทั้งคู่ก็เลยจะพากันหนีแต่ก็ไม่ทันะแล้วเพราะทีมของผู้พันดอ,อได้บุกมาถึงพอดี อิคุโรโดนยิงเข้าอย่างจังซึ่งอันตรายถึงชีวิตก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้เขากลายร่างเป็นบาโอหลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นพวกลูกกระจอกโดนอัดเละจนวิรินดาที่กินเข้าไปถึงกับพุ่งออกมา What? และหลังจากจัดการกับลูกกระจกทุกคนจนหมดบาโอก็เผลอต่อยภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกเพราะเขาเพิ่งเคยเห็นตัวเองตอนแปลงร่างเป็นครั้งแรกแล้วเขาก็ตกใจที่สภาพของเขาในตอนนี้มันดูน่าเกลียดน่ากลัวโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าตัวเขาน่ะโชคดีแล้วมนุษย์แปลงตัวอื่นน่าเกลียดกว่านี้เยอะกลายเป็นมนุษย์แปลงโดยใช้วิธีการเดียวกันแต่นี่คือพระเอกส่วนนี่คือผู้ร้ายแต่อิคุโร่ก็ไม่ได้มีเวลามาคิดอะไรเยอะ เพราะเขาได้ยินเสียงของซุมิเระร้องขอความช่วยเหลือเขาก็เลยรีบไปช่วยเธอ <c oughs> แล้วเขาก็เจอซูมิเระถูกเดสช็อตจีนแดงจับเอาไว้เป็นตัวประกันบาโอก็เลยยิงขนที่หัวใส่มัน <c oughs> แล้วก็กลายเป็นว่ามันไม่ใช่เดสช็อตจีนแดงแต่เป็นเทอร์มินเตอร์จีนแดง เนื่องจากตัวจริงของมันคือไซบอกขนของบาโอก็เลยทำอะไรมันไม่ได้แต่อย่างอื่นอาจจะทำได้มันก็เลยหนีไปตั้งหลักแล้วก็ได้พาตัวซูมิเระไปกับมันด้วยเพื่อที่จะล่อให้บาโอมาติดกับที่ฐานทัพด็อกเตอร์หัวหนามัดไปยนได้เปิดเพลงที่เบสตึ๊บมากๆให้ซูมิเระรู้สึกทรมานเพราะว่าบาโอสามารถได้กลิ่นของความทรมานได้เหนือจินตนาการดีความสามารถอันนี้และบาโอก็ได้ตามกลิ่นของความทรมาน มาถึงฐานทัพของพวกเรสได้จริงๆซ,งซึ่งมันก็เป็นไปตามแผนเทอร์มินเตอร์สนเจนที่ดักรออยู่แล้วก็ได้ยิงปืนไรเฟิลใส่บาโอแต่บาโอก็ไวตัวทันแล้วก็ได้ยิงกระแสไฟฟ้าแรงสูงมาผลักลูกกระสุนให้ย้อนกลับไปโดนตัวของพันเอกดอลเอง What? 好好好 จากนั้นบาโอก็ฟาวงล้อมลูกกระจอกเข้าไปในฐานทัพจนมาเจอกับนักรบอินเดียนแดงวอลเกนที่ตอนแรกผมบอกว่าความสาม,มารถของเขาเหมือนกับการต้มน้ำอาจจะเป็นการดูถูกเขามากไปหน่อยจริงๆแล้วความสาม,มารถของเขาคือการสร้างความร้อนมหาศาลออกมาจากร่างกายได้ บอเกนละลายพื้นแล้วก็ละลายกำแพงเพื่อล็อกแขนของบาโอเอาไว้บาโอจึงต้องเสียสละตัดเนื้อร้ายเพื่อรักษาชีวิต เขายอมตัดแขนของตัวเองเพื่อที่จะได้เป็นอิสระ <Hug Element Rob neue> จากนั้นก็สะบัดมีดที่แขนใส่วอลเกนจนมิรินด้าพุ่งกระฉูด เมื่อสูญเสียวอลเก้นไปก็ไม่มีใครในฐานทัพนี้ที่จะต่อกรกับบาโอได้อีกแล้วดร์นภาโคดนนก็เลยสั่งให้ลูกน้องระเบิดฐานทัพนี้ไปพร้อมกับบาโอทางด้านบาโอเมื่อเข้าเจอกับซุมิเรกับดักอัตโนมัติของฐานทัพนี้ก็ได้ทำงาน บาโอพยายามปกป้องซุมิเระเต็มที่แต่เธอก็ยังโดนลูกหลงบาโอเสียใจมากแต่แล้วเขาก็ได้ลองรักษาเธอดูด้วยวิธีการที่เจ้าชายดิสนีย์ส่วนใหญ่ใช้รักษาเจ้าหญิงซึ่งนั่นก็คือการจุมผพิแล้วเจ้าหญิงน้อยก็ได้คืนชีพขึ้นมาแต่บาโอก็ดีใจได้ไม่นานเพราะวอเก้นมันยังไม่ตายแถมตอนนี้ฝีมือของมันก็ยังร้ายการก่าเกา่าเพราะผ้าคาดหัวที่ดูธรรมดามากๆของมัน จริงๆแล้วคืออุปกรณ์สุดไฮเทคที่สะกดพลังอันมากมายมหาศาลของมันเอาไว้พลังอันมหาศาลของวอลเกนทำให้ฐานทัพพังจนทั้งคู่ตกลงไปที่ถ้ำใต้ดิน นี่ฝีมือของวอลเกนเนื้อกว่าเดิมหลายเท่าตัวบาโอกลัวว่าซูมิเล่จะโดนลูกหลงเขาก็เลยได้ส่งภาษาใบบอกให้เธอหนีไปก่อนจากนั้นเขาก็ได้หยิบปืนเลเซอร์มาสู้กับวอลเกน ปืนนี้ไม่ได้เสียบปลัก๊กหรือว่าเขาจะเอามันมาใช้ฟาดแน่นอนว่าไม่ใช่บาโอได้เสียบปลั๊กของมันเข้ากับตัวเองแล้วก็ยิงเลเซอร์พิฆาตใส่วอลเกน <of water sounds> และลูกหลงของมันก็ทำให้ด็อกเตอร์ซิกแพคกับผู้ช่วยสาวของเขาเสียชีวิตไปด้วย จากนั้นฐานทัพก็ได้ระเบิดแล้วก็มีแต่เพียงซูมิเระเท่านั้นที่รอดชีวิตมาได้และถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีวี่แววของบาโอ แต่เธอก็รู้ว่าสักวันเธอจะต้องได้เจอกับอิคุโรอีกครั้งอย่างแน่นอนแล้วก็ไม่ใช่แค่ความหวังลมๆแ้งๆแต่เธอมั่นใจมากเพราะว่าเธอมีพลังจิตโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสําหรับเรื่องอมนุตบาโอเรื่องนี้มีความใกล้เคียงเรื่องโจโจรหรือไม่ผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมรู้อย่างเดียวว่าบาโอนั้นดูคล้ายกับดีโอแต่ไม่ใช่ดีโอจากเรื่องโจโจแต่เป็นดีโอจาก เกม w วอร์ฮีโรครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ